0-0
เนี่ย โอเค
ได้เหรอ
ได้
บล็อกเสียครับ
เดี๋ยว เราชิงแล้วค่อยไปฝั่ง หรือไปฝั่งนู้นก็ได้เธอไปตั้งฝั่งนู้นก็ได้
พร้อม1
ไปตรงนี้เหมือนเดิมเลย มานี่มานี่
ก็ดีครับ พร้อม 2-0 ตะกร้อดีครับ พร้อม 3-0 ตะกร้อดีครับ พร้อม 1-3 ก็ดีครับ
ใช่ค่ะมันมืด
พร้อม 4-1 เสียครับ พร้อม 5-1 ออกครับ พร้อม 2-5 บล็อกเสียครับ พร้อม 6-2 พร้อม 3-6 ก็ดีครับ พร้อม 7-3 ก็ดีครับ พร้อม4 7
ไหนว่าเสามันจะเปิดมานี่ ไหนว่าเสามันจะเปิด อีกวันหนึ่งขอ
ก็ดีครับ
ไหนว่าเสามันจะเปิดเขาตะกอเดิมพัน
พร้อม8 4
แต่เราเป็นตะกอน
เสียครับ
คนผมว่าคนหลายแล้วนะเพราะว่ามันใช่ไหม ก็สาย เรียกว่าสายพนันสายพนันมันเข้ามา
พร้อม9 4เสียครับ พร้อม10-4ออกครับ พร้อม5-10แล้วก็ดีครับ พร้อม11-5เสียครับ พร้อม12-5
หลายเนาะที่มาจากหนู ว่าแล้วทำไมมัน เคยทันเลยวะ
ก็ดีครับ ตะกร้อครับ พร้อม6-12ตะกร้อดีครับ
เนี่ยนั่งกับผมนี่
พร้อม13-6ก็ดีครับ
เห็นเราตัว
แป๊บนะครับ
แต่นั่งบังผมเลยนั่นน่ะพอดีนั่งบังผมเลย โอ้ย
พร้อม
นั่นรับตะกร้อเลยนะ
7-13
ผมบอกเลยมีมุมยืนนี่ครับ โอ้ยนั่นเดี๋ยวบังถูกต้อง
สวัสดีครับ
เขาบอกมันไม่บังแกดีอ่ะ
พร้อม 14-7
เนี่ยนักกีฬา นักกีฬาถอน
เสียครับ
นักกีฬาถอน
พร้อม 8-14
ตรงนี้มุมกล้องมันชัดกว่าตรงนั้นเลย
เสียครับ พร้อม 9-14
เนี่ยแล้วหาดู เต็มไหนเนาะ
สวัสดีครับ
มาแล้วเนี่ย ทางแล้ว อย่าปาดโค้งอ่ะ
พร้อม 15-9สวัสดีครับ
มันสิบลูกนะ
พร้อม 10-15
ทำนี่ยังว่าไม่เมาได้หนังทั้งไปเลยนะแต่เมาเลยผมว่า
สวัสดีครับ
แต่ว่าผมเมานะ ถังนี้ผมจะได้ห้านะมันเอากัน โอ้ยจนได้สองแล้วล่ะ
พร้อม 16-10
เราประคองก่อนนะ ประคองชีพเลยนะ
สวัสดีครับ พร้อม 17-10
รอบแปดเลยแล้วไม่เอารอบสี่ดิ แปด
บอลแม่งมันเป็นขี้มูบอล
สวัสดีครับ
ไฟ ก็มีพอ ถ้าว่าไฟพอนะ ถ้าว่าไฟ
พร้อม
เนาะ มุมนู่นเนาะ
18-10
ไปสนามเขาจะไม่ใส่
ออกครับ
เหมือนเอซ้ายต้นขามไม่ใส่เนี่ยทั้งนั้นก็ใส่เป็นทางสี่รถ
ที่รออะไร
บ๊อบ
พร้อม
ไม่ใส่นี้
11-18
ผมว่ามันมืด
เขาตา ฝั่งนู่นนะ
ผมว่ามันจะมืด
โอ้ยนักกีฬาเขาสายตาดี
สวัสดีครับ
ไม่อย่างนี้ตา
ไม่เอา
พร้อม 12-18ออกครับ พร้อม 19-12ก็ดีครับ พร้อม 20-12ก็ดีครับ พร้อม 13-20ก็ดีครับ
แต้มไหลไม่นานหรอก5 แต้มแป๊บเดียว
พร้อม 21-13
ไม่ขาดแล้ว
ออกครับ พร้อม 14-21
ผมว่า ผมสูงนะ ผมคิดในใจนะ ถ้าผมสูงนะผมว่าน่าจะไปแต่ลูกแรก
พร้อม 22-14ก็ดีครับ พร้อม 15-22 ออกครับ พร้อม 23-15ก็ดีครับ พร้อม 16-23
จะถูกเขาก็ความจะถูกเขาก็ได้ก็ได้เขาไป
ก็ดีครับ
ผู้ก็เปิดโอเพนกันนะ
นักกีฬาแต้มเดียวเกมครับ 24-16
เขาตบเม็ดบอกอยู่แล้วไม่โผล่เลย รับเมื่อเลยให้มันนอนก่อนคืนนึง
เสียครับนักกีฬาทั้งสองทีมสัมผัสมือครับ
ได้